นะคะเราก็มาถึงอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินเข้าไปชมข้างในกันค่ะ ไปกัน นี่นะคะเราก็มาถึงที่อุทยานศรีสัชนาลัยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ถึงวัดนางพญาเลยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ประวัติของวัดนางพญานะคะ สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ เกิดจากช่างฝีมือท้องถิ่นนะคะวาดลวดลายพัฒนาลวดลายเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะคือเจดีย์ของวัดนางพญานะคะ ก็มาถึงที่เจดีย์เจ็ดแถวนะคะ เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อยู่ในอุทยานศรีสัชนาลัยนะคะ ถ่ายอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะไปดูอันนู้นภายในเจดีย์เจ็ดแถวนะคะ เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในศรีสัชนาลัยนะ มีเจดีย์มากกว่า สามสิบสาม องค์ค่ะ มีรูปแบบการทำเจดีย์นะคะ ทั้งหมด สาม กลุ่มนะคะ กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มวงแหวน แบบปราสาท แล้วก็แบบทรงกลมค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะความรู้ไว้ด้านนี้นะคะ นี่นะคะก็คือวัดช้างล้อมนะคะ เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยนะคะ หรือราวๆศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ ภายในวัดนะคะ ก็จะมีช้างล้อมทั้งหมด สามสิบเก้า เชือกนะคะ และก็มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ ซุ้มนะคะ สันนิษฐานว่าวัดนี้นะคะ เป็นวัดที่พ่อขุนรามคำแหงนะคะ สร้างขึ้นนะคะ เราก็จะพาขึ้นไปชมด้านบนกันนะคะ นี่นะคะคือบริเวณที่ช้างล้อมและมีซุ้มของพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ เดินดูรอบๆนะคะ ที่นี่นะคะก็มีอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ อากาศเย็นสบายมีลมพัดตลอดทั้งวันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เที่ยวชมในอุทยานศรีสัชนาลัยเพียงคร่าวๆนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อ ให้ชมคลิปใหม่ของเราได้ง่ายนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ